สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องลุงช้างเฉยๆนะครับ คลิปที่แล้ว ได้แวะซื้อปลาหลดนะปลาหลดจาก ตลาด คลองระพีพัฒน์หรือคลองโคชสิทธิ์นะหนองแคนะครับ เอามาครึ่งกิโลนะครับอันนี้ทอด ยังมีเหลือที่ที่กระทะไหมอ้วน อันนี้ทอดมาจานหนึ่งฮะเนี่ย ปลาหลด เอ่อ เพิ่งตายครับเพิ่งตายถือปลาหลดสดจะต้มยำก็ได้หรือว่า ต้มยำ ตัวกำลังกินฮะตัวกำลังนิ้วนิ้วก้อยนิ้วก้อยผู้ใหญ่ฮะ ปลาหลดถ้าตัวใหญ่มากกระดูกจะแข็งนะครับแต่ตัวขนาดนี้ ทอดประมาณนี้ทอดไม่ต้องกรอบมากทอดให้สุกฮะแต่มีเนื้อทานฮะ เคี้ยวได้เลยเคี้ยวได้ทั้งกระดูกเลยนะครับ อ่าก็วันนี้ปลาหลดฮะปลาหลด ถ้าจะเยอะกว่านี้ก็ตอนหน้า น้ำขอดน้ำขอดตามมุมนานะครับ คนทางอีสานจะรู้ดีนะ ปลาหลดจะอยู่หมกโคลนอยู่อ่าสมมติเราไปวิทย์มุมนา อย่างตอนเย็น ตอนเย็นนะครับพอเช้าอีกวันนึงเราจะมาดูตรงโคลน ปลาหลดเขาก็จะออกมา ออกมาเหมือนเตรียมตัวตายฮะเราก็จะ เอามายังเป็นๆอยู่นะเอามาจับมาต้มยำได้นะ ถ้าหน้าน้ำหลากก็จะติดอวนติดแหนะครับ ติดติดลี ถ้าน้ำเยอะๆติดลีบางทีได้เป็นเป็น เยอะๆนะครับ สดสดดินดินเนี่ยต้มยำฮะต้มยำนะครับสมัยอยู่ อีสานนี่จำได้ดีเลยนะครับ พ่อแม่พ่อก็ทำให้ทานนะครับต้มยำ ใส่ใบเอาออมก็ออมฮะต้มยำปลาหลดใส่ใบกระออม นะครับก็ เชิญ เอฟ ซี มาทานด้วยกันนะครับ ปลาธรรมชาติปลาธรรมชาตินะครับ นี่ได้ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ ก็กับน้ำจิ้มฮะน้ำจิ้มพริกผงบีบมะนาวฮะบีบพริกผงบีบมะนาว นะครับ ทานกับข้าวหอมมะลิสุรินทร์นะเนี่ยข้าวหอมมะลิสุรินทร์นะครับ จริงๆมันขาวไปหน่อยจริง อ่าน่าเขาเดี๋ยวนี้มันไม่ตำมือแล้วเป็นน้ำพริกไอเป็นลงสี ลงสีก็เลย ขัดขัดวิตามินออกหมด จะมีผักผักคะน้านะครับผักคะน้าอีกหน่อยนึงอันนั้นอะไร ไหนพริกกะปิ อ๋อพริกกะปิก็มี พริกกะปิก็จิ้มถ้าจิ้มผมชอบ พริกกะปิจิ้มปลาทูปลาทู ปลาทูนึ่งก็อร่อยนะพริกกะปิ จิ้มกับ จิ้มกับอันนี้นะ น้ำจิ้ม พริกผงบีบมะนาว อ่าเราไม่ใส่ชูรสนะกลัวหัวล้านนะกลัวหัวล้าน แค่นี้ฮะแค่นี้มื้อเที่ยงมื้อเที่ยงนะครับ ก็ปีนี้เพิ่งได้ทานนะปลารดปลารด เหลือเท่านี้ไหมที่ทอดอ่ะ
ได้ ใช่
ใครจะเอาไปให้ป้าไม่มีใครวิ่งเลย
ไม่ใช่แบงก์ก็ไม่อยู่
บอกเดี๋ยวแล้วดิเอาลองลองชิมตัวนี้ให้หน่อยนี่นี่ตัวนี้ นางแบบชิมหน่อย
ชิมตัวเล็กดีกว่านะ
นี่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 ก็กินเลย เคี้ยวเลยทั้งกระดูกเลย
อืม
มันกระดูกจะได้แข็ง แล้วโดนเตะ
หัวเตะ
โดนเตะจะได้ไม่ร้อง หวานไหม
หวาน หวานปลาเนี่ย
หวานปลา
หน้ามันมันนะ
อร่อยไหม อร่อยเหมือนไอ้นั่นไหม อร่อยกว่า
อร่อยกว่านั่น
<laughs> แต่น้ำจิ้มเรารสเด็ดนะรสเด็ด อ่าฝีมือฝีมือนะครับ เมื่อก่อนเปิดเปิดร้านอาหารขายเดือนละสี่ห้าแสนเนาะ แต่เหนื่อยเหนื่อยคนมาจีบ คนมานั่งจีบ
อะไร
เจ้าของร้าน
ป้าจะได้ ได้ได้ผัวใหม่
เลยเลิก <laughs> จริงไม่น่าเลิกเลยนะพี่ก็จะได้เมียใหม่
เปลี่ยนรสชาติ จะได้เปลี่ยนรสชาติบ้างนะ
<laughs>
อร่อย
ปลาหลดอร่อยจริง อร่อยจริงอ่ะ เนี่ยปกติไม่เคยกินปลาน้ำจืดใช่
ที่บ้านมี น้ำทะเล
กินแต่น้ำทะเล เค็ม เคี้ยวได้เลยแคลเซียมจะไปแทะออกทำไมเคี้ยวมันก็
เคี้ยวฟันมันเจ็บฟัน
โอ้ย
อยู่ใกล้ทะเลเนี่ยไม่ค่อยเค็ม ไม่ค่อยเค็มมาก บีม
ไอ้ป้อนหน่อยตัวเล็กหน่อยสิ
เนี่ย
เคี้ยวไม่ได้ นี่ครับปลาหลดลุงช้างลุงช้างชวนกินปลาหลดนะก็บอกกินปลาแล้วฉลาด เมียจับไม่ได้
เมียทำเกล้งโง่อย่างนั้น
นี่เมียจับไม่ได้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านไหนอยากฉลาดกินปลา
เมียแกล้งโง่หรอก
<laughs>
บีมาชิมไหม กินจิ้มตะกันเหรอ
เออเอาเนื้อให้ลูกหลานนะ ป้อนเลยจับยัดเลย
เดี๋ยว
อ่าบีมานี่เร็ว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  อ่าเร็ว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 
บีมา ไม่ บีไม่กินหรอก อืม
เอาเอาตัวใหญ่แกะเนื้อให้หลานดิสักคำ
กินในนั้นไข่ตุ๋น
มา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  มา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 
กินกินไข่ตุ๋นก่อนลูก
ไหนลองสิ
มันจะไหม้เดี๋ยว
เออ
บีม มันคือไข่ตุ๋นนะลูก
อย่าอย่ากรอบได้อย่ากรอบได้กรอบมาก ไม่อร่อย อืมอร่อยจริง
น้องกินก่อนกินก่อน
น้ำจิ้ม ไม่เค็มอะไม่เค็มเปรี้ยว เปรี้ยวเผ็ดกำลังดี ปลานี่มันสดนะครับ ปลาเราซื้อมาสดแล้วมันไม่ต้องจิ้มอย่างอร่อยเลยนี่นะครับ ปลาหลดนะปลาหลดธรรมชาติ
ไข่ตุ๋นนะลูก
มีมีตอนนี้ ปลายฝนต้นหนาว ถ้าจะเยอะๆน่าจะช่วงหน้าเกี่ยวข้าว น้ำเริ่มขอดตำนานะครับ อืม อร่อยอร่อย ต้องเปิดมือครับเปิดมือเปิดมือแบบนี้ครับ
จานหน่อยจะใส่อีก มีอีก
เลี้ยงสวยๆนะเดี๋ยวจะถ่ายให้ เอฟ ซี ให้ เอฟ ซี น้ำลายไหล หมดแล้วใช่ไหม
มีอีก
น่ายังมีอีกเหรอ เดี๋ยวแห้งมาให้วิ่งไปให้ป้าตอนเย็นบอกแกแล้ว เดี๋ยวแกรอ
ใช่เหรอ
โอเคครับ แค่นี้ก่อนครับกดติดตามกด subscribe ให้ลุงช้างด้วยครับ ลุงช้างชวนกินปลาหลด
อะไรลูกเนี่ย